สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามา เทดินถนนดินครับ เทดินถนนดิน ซีรีส์500ทีมงานรถพ่วง เอาถอยมาลูกพี่ มาเลยมาเลย ตรงนี้ถนน สูง 50 เซนครับ กว้าง 5 เมตร ก็เทไปรอบหนึ่งแล้วครับแล้วเราก็ ดูไปเหมือนจะต่ำไม่ได้ระดับเราก็เสริมหน่อย อ๋อ พอ เดินหน้า อีก หมดเลย นี่ครับได้เวลาพักกินข้าวกลางวันแล้วครับ น่าจะลงเที่ยวนี้เสร็จเขาก็พักกินข้าวกลางวันกันครับ ผม ฮะ กินแล้ว เอา ทีมงานรถพ่วงเขา วิ่งดินมาเทเขาว่าต้มปลาครับน่าจะเจ้าของสระ ต้มให้กิน ให้เขาไปกินข้าวกันครับเราก็พักผ่อนนิดหน่อยก่อน โปรเฟีย <coughs> F18 แรงเป็นโปรเฟีย ก็ซึ่งด้วยคนขับ มือใหม่ครับ ยังไม่ค่อย ชำนาญเท่าไหร่ ทางนี้ลูกพี่ ขับมือใหม่ก็ยังงึกงึกงักงักอยู่ นั่นดับ <laughs> อ้าว ก็ยังงึกงึกงักงักอยู่ ก็มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไป เอาถอยมาลูกพี่ทางนี้ทางนี้ เห็นข่อยบ่ข่อยยื่นอยู่พี่ไหม นี่ให้เสียงภาษาอีสาน เลยถอยมาเลยลูกพี่ ถอยมา เจ้าโปรเฟียอดีตเคยเป็น F18 ปัจจุบันเป็นโปรเฟียไปแล้ว แรง บึกบึน อีกอีกอีก เอา ก็ยัง ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ อีกอีกอีก อีก อ๋อ พอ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  เดินหน้า เดินหน้าเดินหน้า สงสัยจะใส่เกียร์ผิดครับ <laughs> อีกเดินหน้าอีก สงสัยจะใส่เกียร์ผิด เดินหน้าอีก อีก อ๋อยกหมดเลย อ๋อ โอ้ไปเกียร์อะไรนอน ลงหมดแล้วลง โอ้ไปเกียร์อะไรนอน <laughs> น่าจะเป็นเกียร์สูงครับ ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ครับมือใหม่ โรเฟีย มาตามด้วยหนุ่มโจ M9540 แทรกเตอร์คูโบต้า M9540 ครับ หนุ่มโจเอา เป็นยังไง นี่ ใส่โลก่อนครับใส่โลก่อน ล็อกสองเพลา นี่ หนุ่มโจก็จะดัน4 โลครับ ถนอมรถหน่อยครับ นี่ แรงแรง เอาแค่นี้บอก โจ นะ กลับกันครับกลับทาง กลับรถไล่ดินไปข้างหน้า แรงจัด เอาแค่นี้แหละโจ้เดี๋ยวรถเกรดไล่เอา M9540 แทรกเตอร์คูโบต้า นี่ข้างหลังมีสลิงเลยครับ ไว้ดึงรถตกถนน ทีมงานนี้ ร่วงบ่อย โอเคเอาแค่นี้ก่อน โจ้พอเดี๋ยวเราเกรดไล่เอา <laughs> คลิปนี้หรั่งเกรเดอร์ขอจบเท่านี้นะครับขออนุญาตเอารถเกรดไล่ดินก่อนครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ